สบายดีพี่น้องกราบทักทายสบายดีสวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอั๋นพี่น้อง สบายดีตอนเที่ยงๆอันนี้กองที่สองรอบที่สองพี่น้อง รอบเดียวกันหั่นแหละพี่น้องแต่อันนี้เป็นกองที่สองเนาะ ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยได้ครึ่งหนึ่งแล้วเนาะเดี๋ยวมารอเบิ่งว่าได้ฮอดไสแล้วก็สิพาพี่น้องไป เบิ่งอันปูนเนาะปูนเฮาเหลือจักสอบจักสอบเฮาสิเฮ็ด ได้จักมื้อพี่น้อง มาท่าเบิ่ง อันนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงแล้วพี่น้องเอ้ยประมาณสิบเอ็ดโมง ก็ไวเติบเนาะมื้อนี้ ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ อันบ่าวสุกก็มาเนาะพี่น้องเพราะว่าบ่าวสุก เดินทางกลับมาแต่ประเทศไทยเลยเนาะแต่ทีมงานเรามาบ่ได้ สงสัยเมื่อยแรง นี่พี่น้อง สบายดี
สบายดีพี่น้อง
หาก็เดินทางกลับมาแต่ไทยมื้อวานนี้เมื่อยๆก็มื้อนี้ก็ มาเฮ็ดทาง
แล้ว
พอดีว่าสุกมาพอดียังอีกประมาณสอง
นี่สองมื้อเนาะ
สองมื้อมื้ออื่นกับมื้อฮื้อ
ก็แล้ว
ก็แล้วแหล้วพี่น้อง
เบิดงบ
พอดีเบิดงบพอดีปีหน้าจั่งต่อกัน
บ่มีคนฝากมาตื่มบ่
แบบบ่สุดกันเนาะ
บ่มีนะ
บ่ เพื่อบ่สุด
บ่สุดดอกฮอดบ่อน
เบิดก่อนเนาะ
บ่อนหน้าเรือน ปู่เกิ่งเอ้อลุงเกิ่งหั้นแหละ
เบิดก่อนเนาะ ฟังเดือนเดือนสี่เดือนห้าก็ได้ฟังเดือนสามเดือนสี่
คันอยากได้อีกก็บ่ท่าปีหน้าดอกบ้านเราเก็บเงินกันอีกเนาะ คันอยากได้ให้มันสุดนี่
ต่อกันเนาะ ປີ ປີ ປີນີ້ຂຸດບັ້ນໃຫຍ່ ປີໜ້າໄດ້ນ້ອຍ ໄຄຢູ່ເນາະ.
คันซ่าว่าแต่ได้แต่งบบ้านเฮาหั้นสิฮอดบ่อนพู้นหน้าเรือน หน้าเรือน กายหน้าเรือนน้องปอมาจักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวสิมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเบิดนะ นี่พี่น้องได้ส่ำนี้เลยเนาะ พอดีเต็มนะสองกอง
เออ
ยังอีกเบื้องหนึ่งเนาะพี่น้องกองหนึ่งสิได้อยู่ฝ่ายเบื้องหนึ่ง
มันเป็นไอเจ๊ะอยู่เนาะ
เออ
บ่พอใจนะเราบอกว่าบ่ดื้อให้เขาว่า ดูว่าบ่ดื้อให้เขาว่า
แล้วว่าบ่เป็นบ่เราว่าว่า โอ้เราว่าร้ายบ่เจ้าแต่บ่มาฟัง
พี่น้อง ซอยกันฟ้าวแล้วเนาะ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งปูนจักหน่อยบัดแล้วนี่ก่อนพี่น้องเอ้ย
เรื่องนั้น
ซอยกันสวย แดดเด้เด้บัดนี้ กำลังเพล ก็เลยแดด เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยจากที่เห็นกองนี่เนาะ แล้วแล้วบัดนี้ ฟ้าเดี๋ยวสิมาให้พี่น้องเบิ่ง ว่าได้ส่ำใดเนาะมื้อนี้ซาวกระสอบพี่น้องแล้วเรียบร้อยเนาะ นี่ มื้อนี้เทได้ ซาวสอบเคิ่ง เพราะว่ามันบ่พอบางอย่างนี่เอามาสมเพิ่มอีก เคิ่งกระสอบพี่น้อง คนก็เริ่มเมือเบิดแล้วเนาะ อันนี้ก็เริ่มเหลือตอนสุดท้ายเพิ่นก็กวาด เก็บ ให้มันเพียงกันแล้วก็แล้วเลยแล้วบัดนี้ พอดีพี่น้อง พอดีแล้ว นี่ได้ ได้มาอีกไกลเติบ
เอาแล้วมาหน้าบ้านเนาะเดี๋ยวบาดนี้มันก็ต้องหาอีกแล้ว
ล้างอุปกรณ์บัดนี้ เดี๋ยวสิพาพี่น้อง ไปเบิ่งอันนั้นเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งปูนว่าปูนเหลือจักสอบเนาะ ปูนอยู่เบื้องนะ ปูนที่เหลือก็เฮ็ดได้อีกสองมื้อพี่น้อง มื้ออื่นกับมื้อฮื้อเนาะ มื้ออื่นจูเฮา มื้อฮื้อจูสอง มื้ออื่นนี่ยังจูหนึ่งอยู่ นี่พี่น้อง อันนี้ปูนที่เหลือ เฮ็ดได้อีกสองมื้อ สอง สี่ หก แปด สิบ น่าจะแถวละสิบ ซาว สามสิบ สี่สิบ สี่สิบกระสอบพี่น้อง มื้อละซาว มื้ออื่นกับมื้อฮื้อ นี่แหละพี่น้องปูนก็เหลือส่ำนี้เนาะ พอดีคันแล้วนี่ก็บ่ได้เฮ็ดต่อแหละพี่น้อง ก็ถือว่าจบเนาะ เบิดงบแล้วก็ สิได้พักเอาไว้ ปีหน้าพู้นแหละ คันเพิ่นสิได้เก็บเงินกันเฮ็ดอีกเนาะ ปีนี้ก็เกือบ เกือบว่าสุดพี่น้องเหลืออีกหน่อยหนึ่งเนาะ เดี๋ยวสิให้มาเบิ่ง บ่อนวัง แล้วก็สิขึ้นภาพแต่ก่อนเนาะพี่น้อง แต่คราวหน้าฝน บ่อนนี้ บ่อนที่เราเฮ็ดคอนเทนต์กันว่างหั้นนั่นแหละ นี่ แต่ว่าเราถมไปแน่แหละพี่น้อง มันเลยบ่มีขุมแหละ อีกอย่างมันก็บ่แม่นหน้าฝนเนาะ ฝนมันบ่ตกมันก็ หน้าแล้งคันถมมันก็พอเที่ยวได้ คันมาเจอหน้าฝนมันก็เป็นคือเก่าอีกหั้นแหละ แต่ว่าปีนี้คอนกรีตน่าจะฮอดแถวนี้พี่น้อง ซาว นี่แหละแถวนี้ทางหน้านี่แหละ เดี๋ยวสิขึ้นภาพ บี เอส ตอนมัน บ่ทันอันนี้เนาะพี่น้อง บ่อนนี้เลยเราเฮ็ดคอนเทนต์ก็บ่อนนี้แหละ คลิปนั้นพีคเด้อพี่น้อง สิบล้านวิวบ่าวน้อยเอาลง TikTok เนาะ คันพี่น้องอยากเห็นก็ไปเบิ่งใน TikTok น้อยๆก็ได้พี่น้อง สิบกว่าล้านวิวพู้นจ้ะ ที่รถล้มเนาะ แล้วกะเอาลงเพจบ่าวสุกนำ กะพีดคือกันเนาะพี่น้อง คันสุดบ้านกะสุดนี่แหละพี่น้อง ยังอีก ยังอีกประมาณหกสิบมั้ง แปดสิบกระสอบ คันสิให้สุด ยังอีกหลาย หลายเติบ มื้ออื่นพี่น้องกะสิเฮ็ดต่อ ບ່ອນນີ້ນີ້ຕິມັນຕິດເສົາໄຟເລີຍ ນີ້ ເສົາໄຟຕິດຖະໜົນເລີຍ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ถนนหมู่บ้านต่างหล้างเนาะ เหลืออีกสองมื้อพี่น้อง กะถือว่าหยุดพักบัดนี้ ไป บัดนี้ก็สิได้กลับละ เมือหากินข้าว ส่วนบ่าวสุกเมือ มาพี่น้อง ตอนนี้ก็มาเฮือนเดี๋ยว
กินข้าวเพลเด้อพี่น้อง
ว่าลือพี่น้อง
ข้อยสิมากินข้าวเที่ยง
เคยเที่ยงมั้งสิบสองโมงหิวข้าว
อืม
ใส่เสื้อแล้วคนกินฮะในงบมาอีกหมื่นกว่าบาท
แม่นบ่
อืม
บริสุทธิ์เนาะ
อืมในสุดต้องบ่น้อยน้อยต้องก็หนักมันมันหนักก็ซ้ำมันแห้งไปแล้วเนาะ
กูว่าผู้จัก
อืม
คันเฮ็ด
แต่ชอบไปบาทจนถอนเดือนสุกลมแต่ว่า
อืม
อืม
ยากเนาะหัดคนอยู่หน่อยเนาะ
มันน้อยต้องคิดดีๆก่อนเด้อเพราะว่ามันไก่เข้มเซ่เนาะแบบว่า
อืม
หมองเพื่อนนั่นนะฮะยังไก่
อยู่หนาเอา
หมองเพื่อนอีมีนอีรุ่นค่ะ
เออเนาะ
อืม
มันบ่เฮ็ดทางใหม่
มันเห็ดก็ต้องยับคุณได้ยับเขาจนสิจำเพื่อนเขาคุณได้เนาะจังสิอยู่ได้เฮิงหั่นนะ
เขาบ่อยากยับติ
มันยับแล้วหยุดก็ยากมาเดียวต่อตอนหน้าเพื่อนพอ
ได้อันนี้พี่น้อง อันก้อยไก่
ก็ใกล้กับอิหยังใส่กัน
ซั่ว อิหยังใส่ตาม
ต้มต้ม
น้อยๆเดะบ่กินบ่ บ่เอิ้นมากินมันตื่นแล้วบ่
เอิ้นมันน้อยๆไป
เอิ้นน้อยๆไปไสปาน
ให้ปานเดินบ่น้อยไป
กินข้าว
ผักสลัดน้อยใส่กกหมวก อืมงับเนาะ
ผักสลัดซื้อน้ำ
เอามาเห็ดงับไหม
ผักสลัดซื้อน้ำผักสลัดกูสามต้นแน่นอนจะปลูกมือ
โอ้ย
ผักสลัดเดือนเราปลูกสามต้น
ผักสลัดกูเต็มอยู่อยู่กู
ไปบงแหน่พัก
มึงบงมันมา มึงยก
บงอยู่นี่นี่แหละบง
มือแรกคืออันนั้น ไปยกมันออกเอามันเอามันมันถี่รวดมันกองกัน เอาหดหน้ามาในมันมากองกัน แครอทกูก็เกิดเจอเนาะ
อืม ผักอัน
มันต้องบงมาวะแครอทเนี่ย โอ้กูสิปานไว้หั่นนะมันเป็นหัวก็กินมัน มันบ่เป็นก็ยา
ผักกาดตดหั้นที่จริงเราบ่ต้องบานจั่งซั้นบานเลย
บ้าน
อื้อ การกระจายเราหั้งบานถี่โพดผักกาด
กระจาย
แม่นบ่
ตด อื้อ
ไปดกออกเอ้า
มันเกิดไปเลยดอก
บงก็ได้เพื่อน
มันเกิดง่ายผักอันนี้
บ่ดกถิ่ม
มากินข้าว
สิไปมื้อใดมัด
มันบ่ได้สิไปเฮ็ดมันตัวเฮ้ย ถิ่มแล้วบ่
พอเฮ็ดเวียกบ่
อืม
ไปเห็นมัน
บ่ตื่นแต่เลิกแต่เช้าบ่จักจะเฮ็ดจั่งใดแนวไป
ไปแต่เช้าเช้าพู้นละ เตรียม
ตีห้า
อืม
ตื่นก็เหมือนกันละ ขี่รถออกไปก็เริ่มสว่างสว่างแล้วนั่ง งั้นขอตื่นหกโมงครึ่งไปเนี่ยสว่างหมด หาโมง
นกม่วงก็มีสิเป็นอยู่เลยเนาะเป็นสากับหมูประจำเนาะ
เป็นฟ้า
เป็นอยู่เป็นเป็นบลาย
นี่ดอกไหม
ได้
นั่นดอกมัน
เป็นสอดเดียว
อ๋อแสดงว่าบ่เป็น จักเป็นไหน บ่งามบ่ได้เป็นอะไรวะเป็นแต่ปีเดียว
มันไปกลายกับโบเป็นเนาะเป็นหน่อยหนึ่ง
นี่กกนี่เป็นบักลายเนาะเป็นน้ำปีทำอิฐเนาะ
อืม
อิหยังข่าวมาบ่
มันสิเป็นน้ำอิฐ
แม่นบ่
ไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อน เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน
<laughs> บ่จัก
บาย
จะเฮ็ดก็เฮ็ดบ่จัก
บ๊ายบาย